ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการประมาณก่อนดีกว่า นิยามของการประมาณก็คือในการหาค่าประมาณให้พิจารณาว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนใดและอยู่ใกล้จำนวนใดมากกว่า ให้เราประมาณเป็นค่าประมาณจำนวนนั้น หากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างทั้งสองจำนวน ให้ประมาณเป็นจำนวนที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวครูจะมาแสดงวิธีคิดเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็ม10ให้นักเรียนดูนะครับ ครูขอกำหนดเลขอย่างเช่นเลข 63 63 นี่เป็นค่าประมาณระหว่างจำนวนใดกับจำนวนใด เราต้องการค่าประมาณจำนวนเต็ม10เราก็มาดูที่เลขหลัก10ก่อน เลขหลัก10ก็คือเลข6ก็คือ60บวกไปอีก10ก็จะเป็น70ทำไมต้องบวกอีก10ครับ เหตุผลที่เราต้องบวกอีก10ก็คือเราต้องการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10ต่อมานะครับนักเรียน วิธีคิดก็คือ60แล้วก็ไป61 62 63 64 65 66 67 68 69แล้วก็70นะครับ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ63อยู่ตรงส่วนไหนของเส้นที่ครูกำหนดไว้ให้ครับ ตรงนี้ครับ63ครูใส่รูปหัวใจไปนะครับ นักเรียนเห็นไหม มันมาทางฝั่งไหนมากกว่า มันมาทางฝั่งนี้มากกว่าใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ทราบได้ว่า63เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็ม10ของ60นั่นเอง ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ63คือ60เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ง่ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกจำนวนหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเลขเป็น 60 67 แล้วกันครับ 67 ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ 67 คืออะไร เรามาดูกันที่เส้นที่ครูกำหนดให้ 67 ไปทางฝั่งไหนมากกว่ากัน 67 ไปทางฝั่งนี้มากกว่าครับ นี่ครับ 67 ดังนั้น เราจะทราบได้ว่าค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ 67 ก็คือ 70 นั่นเองครับ ครับต่อมานะครับ ครูจะให้เลขปราบเซียนอีกเลขหนึ่ง หลายคนเจอเลขนี้ก็จะสับสนกันนะครับ เวลาออกข้อสอบ เราจะอยู่ในจำนวนเต็ม10ระหว่าง 60 และ 70 เหมือนเดิมนะครับ ครูให้เลข 65 เลขนี้เป็นเลขปราบเซียนยังไง 65 เป็นค่าประมาณที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง 60 และ 70 พอดี นักเรียนเห็นไหมครับ ครูได้จุดเอาไว้ คราวนี้นักเรียนก็จะงงว่า เอาแล้ว 65 จะไปทางไหนดี จะไปทาง 60 ดีไหม หรือไปทาง 70 มากกว่า จากนิยามที่ครูได้อธิบายไว้ตอนต้นคลิปนะครับ หากค่าประมาณที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางของค่าประมาณทั้งสองจำนวนให้เราเอาค่าประมาณที่มากกว่า ดังนั้น 65 ที่ตรงนี้ ก็จะเป็นค่าประมาณใกล้เคียงของ 70 แม้จะอยู่กึ่งกลางก็ตามนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ 65 ก็คือ 70 ครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนค่าประมาณจำนวนเต็ม10กันไปแล้วนะครับนักเรียน เรามาเพิ่มความยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งกันดีกว่า เรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ดูเยอะนะครับ แต่ครูจะ พยายามทำให้นักเรียนเข้าใจว่าการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนั้น หายังไง ครูกำหนดตัวเลข อย่างเช่น 120นะครับ ในส่วนนี้นะครับนักเรียนค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มร้อยจะไม่เหมือนจำนวนเต็มสิบ ก็คือจำนวนเต็ม10ก็จะเพิ่มไปทีละ10อย่างเช่น10 20 30 40 50 60 70 80 90แต่จำนวนเต็มร้อยจะเพิ่มไปทีละร้อย อย่างที่ครูได้บอกนะครับ อยากรู้ว่า120นั้นอยู่ระหว่าง ค่าประมาณอะไร ให้มาดูที่หลักร้อย เลขหลักร้อยคือเลข1ตรงนี้ก็เลยต้องใส่100หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเราต้องบวกอะไร เราต้องบวกไปอีก100 100บวก100ก็จะเป็น200คราวนี้เราก็จะ รู้แล้วว่า120นั้น อยู่ระหว่างค่าประมาณ อะไรกับอะไรนะครับ เรามาใส่เลขตรงขีดนี้ดีกว่า เราจะไม่ใส่แบบ101 102เพราะว่า ดูจากเส้นนี้เราใส่ไม่พอแน่นอนเราจะใส่เป็น100แล้วไป110 120 130นะครับ140 150 160 170 180นะครับแล้วก็190ครับ ให้นักเรียน คิดเสมอว่า ตรงเส้น ตรงเนี้ย มันก็คือ100 102 103 104 105 106 107 108 109แล้วก็เป็น110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120นะครับ เรามา ดูกันดีกว่าว่า120นั้น เป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยจำนวนใด เรามาหาว่า120อยู่ไหน120อยู่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครูใส่หัวใจให้ อยู่ใกล้100หรืออยู่ใกล้200มากกว่า คำตอบก็คือ อยู่ใกล้100มากกว่านั่นเองนะครับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ120จึงเป็น100ครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนเลข ให้ ดูยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เอาเลขอะไรดี เอาเป็นเลข 156ลืมลบหัวใจตรงนี้ เหมือนเดิมครับ เรามาดูที่เส้นนี้ดีกว่าว่า 156 อยู่ บริเวณไหนของเส้นที่ครูกำหนดให้ หาก มองดูใกล้ๆ ตรงนี้คือ 150 156 ก็น่าจะอยู่ ประมาณ บริเวณนี้ เห็นไหมครับ 156 156 นั้นอยู่ใกล้ 100 หรืออยู่ใกล้ 200 มากกว่า 156 อยู่ใกล้ 200 มากกว่าครับ เราก็จะทราบได้ว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 156 ก็คือ 200 นั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เดี๋ยว ครูจะให้ตัวเลข ที่ยากกว่านี้ อีกหนึ่งตัวเลข แต่ถ้านักเรียนดูไปพร้อมๆครูก็จะทำได้นะครับ มัน เรื่องค่าประมาณนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลย ถ้า เราเข้าใจแต่จริงๆทุกเรื่องถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก ครูขอเวลาลบหน่อยนะครับ ตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราจะสับสนกันมากที่สุดก็คือ อย่างเช่น 999 999 เราอยากรู้ว่า 999 เป็นค่าประมาณเต็มร้อยระหว่างจำนวนใดกับจำนวนใด ให้ดูที่ เลข หลักร้อย หลักร้อยของ 999 คือ เลข 9 แล้วก็ใส่ไปก่อนเลย 900 หลายคนดู ก็จะ พลาดได้นะครับ 900 ต้องบวกอีกเท่าไหร่ครับ ต้องบวกไปอีก 100 เพราะว่าเราต้องการค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย 900 บวกอีก 100 จะเป็น 1,000 ครับ นี่นะครับไฮไลท์ของเลขตัวนี้ก็คือ มันจะไม่ใช่ค่าประมาณระหว่างหลักร้อยกับหลักร้อย จะเป็นค่าประมาณระหว่างหลักร้อยกับหลักพัน เมื่อเข้าใจจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากครับ 900 ตามเดิมครับ เราใส่ตัวเลขไป 910 920 930 940 950 ครับ 960 970 ครับ 980 ก็ 990 999 นั้นจะอยู่บริเวณไหนของเส้นที่ครูกำหนดครับ เห็น 990 ไหมครับ 999 ก็น่าจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ 999 เรามาดูกันว่า 999 อยู่ใกล้ 900 หรืออยู่ใกล้ 1,000 มากกว่า <laughs> คงไม่อยู่ใกล้ 900 แน่นอนครับ เพราะว่าอยู่เกือบติด 1,000 เลย ดังนั้น ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 999 ก็คือ 1,000 นะครับ ใส่ลูกน้ำให้เขาด้วยครับ ต่อมานะครับเราจะมาเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็ม10กันนะครับ จากเรื่องที่เราเรียนเรื่องเลขโดดไป เลขโดดหลักหน่วยของ35คืออะไรครับ นักเรียน ใช่ครับคำตอบคือเลข5นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ดูค่าประมาณจำนวนเต็ม10เราจะต้องมาดูที่หลักหน่วยก็คือตัวนี้ อย่างที่เราทราบกันไปตอนต้นเรื่องนะครับจำนวนตั้งแต่5ขึ้นไปเราจะปัดขึ้น เราจะปัดตัวไหนครับ เราจะปัดตัวนี้ขึ้นไปครับ ก็คือ35ปัดขึ้นจะกลายเป็น40นะครับ พอเข้าใจไหมครับนักเรียน ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูที่ว่าเลขโดดหลักหน่วยของ 35 คือ ดูหลักหน่วยก็คือเลข 5 ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 เราก็ต้องมาดูที่เลขโดดครับของหลักหน่วย ซึ่งตั้งแต่ 5 ขึ้นไป เมื่อตั้งแต่ 5 ขึ้นไป เราจะปัดตัวหน้าของเลขโดดขึ้นไป 1 เลขครับ จึงกลายเป็น 40ทำไมเราไม่ปัดเป็น 36 เพราะว่าเราหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 เราต้องปัดที่นี่ครับ หลัก 10 ต่อมานะครับนักเรียน เมื่อกี้เราทำข้อแรกไปแล้ว ข้อนี้ก็จะง่ายขึ้น เลขโดดหลักหน่วยของ 64 ครับ เราต้องมาดูที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยของ 64 คือเลข 4 ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อข้างบนนะครับ เลข 4 อย่างที่ทราบไปเมื่อตอนต้นเรื่องนะครับจำนวนต้องที่ต่ำกว่า 5 ลงมา 4 3 2 1 เราจะใช่ครับ เราจะตัดทิ้ง จะกลายเป็น 0 มาดูตัวหน้าครับ เมื่อตัดทิ้งตัวหน้า ก็เอาตัวหน้ามาใส่เลย นี่ครับนักเรียนทำไมไม่เป็น 70 ล่ะครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะครับ เราอันดับแรกเราจะดูที่เลขโดดก่อน เลขโดดจำนวนเต็ม 10 เราจะดูที่เลขหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือ 4 ตามต้นคลิปที่ครูได้อธิบายว่าหากจำนวนที่ต่ำกว่า 5 ลงมา 4 3 2 1 เราจะปัดทิ้งมันจะเป็น 0 ตัวนี้ไม่มีเลขช่วยให้ตัวมันเองปัดขึ้นก็จะคงเดิมไว้ครับผม ต่อมานะครับนักเรียนจากที่เราเรียนค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ไปแล้ว เราก็อัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยดังนั้นเมื่อเราอัปเกรดค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยแล้วเราต้องอัปเกรดตรงนี้ด้วยครับเลขโดดต้องอัปเกรดจากหลักหน่วยเป็นหลักสิบตามมานั่นเองนะครับ เรามาดูตัวเลขแรกกันก่อนเลยดีกว่า 253 เลขโดดหลักสิบของ 253 คืออะไรครับ นี่ครับเราต้องมาดูที่หลักสิบก็คือเลข 5 นั่นเองนะครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 253 คืออะไรครับ ใช่ครับ เราต้องมาดูที่เลขโดดหลักสิบก็คือเลข 5 จำนวนที่ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป เราจะต้องปัดขึ้น เราต้องปัดตัวไหนขึ้นครับ ปัดเลข 2 ตัวข้างหน้านี้ขึ้นครับ ก็จะกลายเป็น 300 นั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวเลขหนึ่ง 921 เลขโดดหลักสิบของ 921 คือ นี่ครับ เลข 2 ครับ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 921 เราต้องมาดูที่เลขโดดหลักสิบครับ 2 ตามหลักของค่าประมาณแล้วจำนวนที่ต่ำกว่า 5 ลงมา 4 3 2 1 เลข 2 ต่ำกว่า 5 เราต้องตัดทิ้ง เลขตัวนี้จะไม่โดนปัดขึ้น ก็จะคงตัวเดิมของมันอยู่ ก็จะเหลือ 900 นั่นเองนะครับ